โอเวอร์แอค ถอยอีกถอยอีกถอยอีกถอยถอยโอเคพ่อ
เพิ่งย้ายมาใหม่อะครับ
ใช่ครับพอดีเพิ่งย้ายมาครับ ก็ทำสตูฮะยูทูบเบอร์
ไปมึงเล่นอะไร
อะไรกูเล่นเฉยๆ เฮ้ยอะไรเฟิร์ส กูเล่นปืนเลยเหรอ เออกูหมุนอยู่ หมุนอยู่อันนี้มันเฟิร์ส
กึกกึกนึงอะ
ทำงานก็ได้ โอ๊ย
อุ้ย
เฟิร์สนี่ไงกอดกันมึงไอ้ปืนนี้พี่เดมไม่เคยเอาไปออกงานเลยนี่หว่า เฮ้ยพี่เล็งมาทางผมทำไมพี่เฮ้ยไม่ต้องอย่าเฟิร์สใจเย็น เฮ้ยใจเย็นใจเย็นหัวหน้าใจเย็น2-1
เฮ้ยจับขากล้องดีๆเดี๋ยวมันหัก
เออจับดีแล้ว กูบอกให้อย่าเอาถุงขยะมาทำมันเหม็น
โอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ใครวะ งูเหรอ
มีงูด้วยเหรอพี่
งูตรงนู้นอ่ะ
มึงไปดิดูดิ
เฮ้ยอะไร
มึงมีปืน
มึงก็มีไงพี่ก็มี
กูกลัวงูไง
อาจจะเป็นหนูก็ได้
ผมก็กลัวหนู
ไม่มึงหนูมาตัวเล็กนิดเดียวเอง
แล้วมันเป็นงู
อย่าไปกลัวดิ มันเล็กนิดเดียวเอง
ไปดูดิไปดู
โอ้ยพี่จับผมทำไมผมแค่ย้ายบ้านพี่
ผมทำ YouTube ผมเป็นยูทูบเบอร์
พี่มันไม่ใช่ปืนจริงมันเป็นปืนปลอมเป็นปลอม
ใช่
พี่เอาอะไรมาโดนผมอะ
ทักมาแล้วจะกลายเป็น member อยาก add ไลน์มี at ข้างหน้า TS over.